สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องแต้วมิตซู TJ นะคะ วันนี้ค่ะแต้วพาทุกท่านนะคะ มาเยี่ยมชมมิตซูเมโทรหทัยราษฎร์ค่ะ มาพร้อมกับนะคะรถพี่ใหญ่พี่เบิ้มของเรานะคะมิตซูบิชิปาเจโร่นะคะ ซึ่งคันนี้ค่ะเป็น จี ที Premium ขับ สอง นะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าในเรื่องของตัว Pajero Premium เนี่ยจะมีทั้งหมดนะคะ สอง รุ่นนะคะนั่นก็คือขับ สอง แล้วก็ขับ สี่ นะคะสำหรับใครที่ชอบในเรื่องของขับ สี่ นะคะ ก็เลือกขับ สี่ ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านไหนที่บอกว่าน้องแต้วพี่ไม่ค่อยออฟรถเท่าไหร่นะคะพี่ขอเป็นขับ สอง ก็พอนะคะ คันนี้ได้เลยจ้ะซึ่งนะคะเป็น จี ที Premium สีบรอนซ์เงินค่ะ ราคาของตัวน้องนะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองค่ะ และนะคะ จี ที Premium คันนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าเป็นรุ่นที่แต้วจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ เป็นโมเดล ยี่สิบสาม ค่ะ และเป็นโปรโมชั่นแบบที่แถมจุกๆนะคะ และส่วนลดแน่น ๆ เลยค่ะ เรามาชมกันก่อนดีกว่านะคะ ว่าแต้วแถมอะไรไปบ้างค่ะ อันดับแรกนะคะมาชมชุดแต่งของน้องกันดีกว่าค่ะ ชุดแต่งนะคะต้องบอกว่ามันมีให้เลือกหลายชุดมากเลยนะคะ อันนี้เป็นหนึ่งในส่วนที่ให้เลือกนะคะ นั่นก็คือชุดแต่งวิชั่นนั่นเองค่ะ ชุดแต่งวิชั่นนะคะ ก็จะเป็นสไตล์อย่างนี้นะคะ เป็นสไตล์ทรงสปอร์ตนะคะ มีคาดสีแดงอยู่ตรงบริเวณด้านหน้านะคะ และมาพร้อมกับตรงไฟนะคะ ซึ่งเป็นไฟ daylight สีขาวค่ะทำให้เข้ากันกับไฟด้านหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหรี่หรือไฟหน้านะคะ ให้มีสีขาวทั้งหมดนะคะ ในขณะที่ลูกค้านะคะเดินทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลางคืนนะคะ ก็จะส่องสว่างมากยิ่งขึ้นค่ะ และอีกหนึ่งส่วนนะคะที่ฟังก์ชันของรถคันนี้มีนั่นก็คือตัวในเรื่องของกล้องรอบคันค่ะ มาพร้อมกับตัว Adaptive Control นะคะนี่อยู่ตรงบริเวณโลโก้ของตัวรถนะคะ ซึ่ง Adaptive Cruise Control เนี่ยในกรณีที่การทำงานของมันเนาะเวลาที่คุณลูกค้าใช้ตัว Cruise Control นะคะ แล้ววิ่งตามคันข้างหน้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คันข้างหน้ามีการชะลอนะคะ ความเร็วหรือว่ามีการเบรกกระทันหันนะคะ Adaptive Cruise Control เนี่ยจะทำงานนะคะโดยนะคะชะลอรถของเรานะคะ หรือว่าหยุดนะคะให้พอดีกันกับความเร็วของคันข้างหน้านะคะ อันนี้ก็เป็นความปลอดภัยอีกหนึ่งอย่างนะคะ หรือในกรณีที่คุณลูกค้านะคะทำการจอดรถแล้วใช้ด้านหน้าเนี่ยเข้านะคะ ตรงบริเวณกำแพงนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของป้องกันการชนกำแพงค่ะ ซึ่ง Adaptive Cruise Control เนี่ยเขาก็จะทำงานนะคะ ไม่ให้ด้านหน้าของตัวรถเนี่ยเราชนกับกำแพงได้เป็นยังไงคะฟังก์ชันนี้แต่ว่ามันเหมาะนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้หญิงหรือคุณผู้ชายนะคะ ที่ต้องการความปลอดภัยนะคะ ในเรื่องของการเข้าจอดหรือว่าในการขับรถนะคะ เดินทางไกลๆนะคะ ป้องกันการง่วงได้ดีเลยทีเดียวค่ะ มีในรถ จี ที Premium รุ่นนี้นะคะ อันนี้เป็นฟังก์ชันที่ตัวรถมีมาอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านข้างของตัวรถกันนะคะ ว่าด้านข้างของตัวรถมีอะไรบ้างค่ะ เชิญค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างของตัวรถนะคะ ปกติแล้วนะคะ ตัวรถด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นแบบ original เลยนะคะ ไม่มีในเรื่องของตัวซุ้มล้อนะคะ เราก็เพิ่มในเรื่องของตัวซุ้มล้อให้น้องนะคะทำให้น้องเนี่ยดู smart มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะทำให้สวยมากยิ่งขึ้นเห็นไหมคะว่าสีเงินตัดกับสีดำค่ะ ก็จะทำให้รถดูเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ดูสวยมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนในเรื่องของตัวบันไดด้านข้างนะคะ ตัวรถก็จะมีติดมาให้อยู่แล้วนะคะ ในรุ่นนี้ เนื่องจากว่านะคะตัวปาเจโร่เนี่ยตัวรถนะคะมีไซส์ค่อนข้างสูงค่ะ ฉะนั้นตัวบันไดตรงนี้นะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการขึ้นรถให้ได้ดีและ smart มากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับผู้หญิงตัวเล็กนะคะ หรือว่าที่บ้านนะคะ ใครมีผู้สูงอายุนะคะ หรือว่าเด็กเล็กนะคะ ก็สามารถที่จะใช้บันไดเนี่ยขึ้นไปสู่ด้านบนได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวค่ะ และนะคะอีกหนึ่งจุดนะคะที่เราเพิ่มเติมความสวยงามให้คุณลูกค้านั่นก็คือในเรื่องของนี่ค่ะ เบ้ามือจับนะคะ แป้นรองเบ้ามือจับแล้วก็ตัวคิ้วกันสาดนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะเราติดตั้งให้ลูกค้านะคะ ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ป้องกันในเรื่องของรอยขีดข่วนนะคะ ไม่ให้ body ของตัวรถนะคะ เป็นรอยในขณะที่เรามีการจับรถนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ด้านท้ายของตัวรถนะคะ เมื่อด้านหน้านะคะ มีตัวสเกิร์ตแล้วนะคะ ด้านท้ายเราก็ต้องมีตัวสเกิร์ตด้วยนะคะ เรามาชมสเกิร์ตด้านท้ายของวิชั่นกันดีกว่าค่ะ ว่ารูปทรงเป็นยังไงตามนี้เลยค่ะ ด้านท้ายของวิชั่นนะคะ ก็จะเป็นท่อเหลี่ยมและเป็นท่อคู่แบบนี้นะคะ สร้างความสปอร์ตให้กับตัวรถนะคะ ด้วยเส้นสีแดงคาดผ่านตรงกลางนะคะ ส่วนในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์นะคะ ตรงนี้นะคะ ตัวรถมีเซ็นเซอร์ให้อยู่แล้วนะคะ ทั้งหมด สี่ จุดนะคะ สร้างความปลอดภัยให้คุณลูกค้าแน่นอนนะคะ และอีกหนึ่งจุดนะคะที่จะช่วยในเรื่องของความสะดวกสบายของคุณลูกค้านั่นก็คือตัวท้ายไฟฟ้านะคะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยมีท้ายไฟฟ้าติดมาอยู่แล้วนะคะ สามารถเปิดได้ง่าย ๆ แบบนี้นะคะ และนะคะในขณะที่รถนะมีไซส์ของความสูงนะคะ ที่มันมากกว่าไซส์คันอื่นอยู่แล้วนะคะ การใช้ท้ายไฟฟ้าก็จะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเปิดหรือการปิดนะคะ โดยลูกค้าสามารถปิดได้ง่าย ๆ แบบนี้นั่นเองค่ะ ส่วนภายในของตัวรถนะคะ เราก็จะมีจอกลางให้คุณลูกค้านะคะ ซึ่งเป็นไซส์ สิบสอง นิ้วนะคะ ติดมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ซึ่งจอกลางตรงนี้นะคะ คุณลูกค้าสามารถที่จะใช้หูฟังนะคะ ในการเสียบนะคะ แล้วก็เล่นโสดนะคะ หรือว่าเล่น sound นะคะต่างๆนะคะ ด้วยตัวเองนะคะ และหูฟังตัวนี้นะคะ เราก็มีการแถมมาให้คุณลูกค้าพร้อมแล้วนั่นเองค่ะ เป็นยังไงคะกับความพร้อมของตัว Pajero Sport คันนี้นะคะ ถึงจะเป็นโมเดล ยี่สิบสาม แต่ก็สวยไม่แพ้ใครเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ส่วนรถยังแน่นอีกด้วยนะคะ จัดแต่งเต็มแบบนี้นะคะ ในส่วนลดที่ให้คุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าผ่อนได้สบายๆเลยค่ะ และนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจในเรื่องของโปรโมชั่นนะคะว่าเอ๊ะพี่อยากจะได้รุ่นนี้เนี่ยแล้วพี่เพิ่มเงินนะคะ รวมกับส่วนลดที่น้องแต้วให้เนี่ยพี่จะผ่อนน้อยลงไหมเหลือค่าผ่อนอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ add ลิงก์ไลน์แต้วได้เลยนะคะ หรือถ้าใครต้องการที่จะสอบถามโปรโมชั่นนะคะ ณตอนนั้นเลยนะคะ โทรหาน้องแต้วได้นะคะ ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สาม หก สี่ ค่ะ และอย่าลืมนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แต้วด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขออนุญาตบอกลา bye bye กันตรงนี้นะคะ เอามาชมกันคลิปหน้านะคะ ว่าสไตล์การแต่งรถจะเป็นสไตล์ไหน และจะเป็นรุ่นไหนของตัวมิตซูนะคะ วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ